อืม
เชื่อแล้วน้องตั้งใจใช้ชื่อนี้
<laughs>
โอเคนะครับก็ เรื่องชุด ถือว่า โอเคเลยถือว่าทำมาได้สวยงามดี ก็พี่อยากบอกน้องให้ เริ่มฝึกพื้นฐานหน่อยนะครับไอ้เรื่องการนับจังหวะนะครับเพราะมีบางคนยังเต้นจังหวะเหลื่อมๆกันอยู่ไม่พร้อมก็พยายามฝึกร่วมกันแล้วก็ฝึกการนับจังหวะให้มากขึ้นแล้วมันจะช่วยทำการเต้นให้เป็นในทางเดียวกันได้ แล้วก็เรื่อง การแสดงสีหน้าออก feeling ควรจะเข้าถึงเพลงมากกว่านี้หน่อยคือยิ้มให้มากกว่านี้แล้วจะการโชว์จะสนุกมากกว่านี้นะครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็มีอะไรฝากถึงคณะกรรมการบ้างครับ
ฝากอุฟุฟวยฟวยฟวย เอนยะทวย ววยฟวย และมิว lily โอสาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ทีมที่สองด้วยนะครับ พี่ไม่ได้จริงๆ โอเคครับ ความสนุกกำลังเริ่มมาแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ในงาน